Starseed Asnia Trigger เกมที่กำลังจะเปิดตัวในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับ แน่นอนว่าเป็นเซิร์ฟของเซิร์ฟประเทศไทยนะฮะ <laughs> เกมจากค่าย com2us นะครับเสด็จพ่อของเรานั่นเองนะฮะก็สำหรับใครที่ไม่รู้จักนะ com2us เขาเป็นคนที่เคยทำเกม Summoner War มาก่อนนะครับ และก็แน่นอนนะครับ เกมนั้นเปิดมาอย่างยาวนานแล้วนะ ผมก็เชื่อว่าเกมนี้ก็น่าจะไม่ปิดตัวเร็วๆนะครับ ก็น่าจะอยู่ได้อย่างยาวนานเช่นเดียวกันนะผมเชื่อนะครับว่าหลายๆคนนะก็รอเกมนี้มานานมากแล้วนะครับ ที่บูธ TGS ปีนี้นะครับ TGS 2024 เนี่ย ก็มีบูธเกมนี้ตั้งอยู่ในงานเหมือนกันนะครับ ผมก็ได้เห็นผ่านๆตามานะครับเดินผ่านบูธอยู่ก็รู้สึกว่าน่าเล่นดีนะครับ ก็อ่ะมาทำคลิปเกมนี้สักหน่อยนะครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้ผมนั้นจะมาทำคลิปนี้นั่นเองครับ 5 เหตุผลที่ทำไมนะครับคุณต้องลองเล่นเกม Starseed Asnia Trigger นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าผมไม่ได้สปอนเซอร์จากเขาแต่ผมก็อยากจะโปรโมทให้เขาอยู่ดี เพราะเป็นเกมที่ผมรู้สึกว่าน่าสนุกและก็น่าเล่นมากๆนะครับ Disclaimer นะครับขอเตือนไว้ก่อนนะฮะเกมที่ผมอัดให้ทุกคนเห็นนั้นมาจากเซิร์ฟ US นะครับที่เปิดไปแล้วเนาะแต่ว่าเซิร์ฟไทยเรายังไม่เปิดนะครับใกล้เปิดแล้วอีกไม่ถึง1สัปดาห์นะครับก็ footage ที่เห็นก็นะครับอัดมาจากเซิร์ฟอื่นเนาะไว้เซิร์ฟจริงเป็นไงเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าก็อันนี้ไว้เป็นไกด์เป็นแนวทางแล้วกันนะครับว่ามีอะไรน่าทำมีอะไรน่าเล่นในนั้นบ้างเนาะถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมこんにちは皆さん yuukikung ですสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม yuukikung กันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ อยู่กันในเกม StarSeed นะครับที่เป็น ไกด์ก่อนที่เกมเซิร์ฟไทยจะเปิดแล้วกันนะครับ <laughs> เรียกว่าตัวผมเองนะหายไปจากช่องเราค่อนข้างนานนะครับก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมามันก็มีเรื่องหลายๆอย่างที่ต้องทำนะทั้งเรียนทั้งสอบทั้งอะไรนะครับ <laughs> ก็ชีวิตนักศึกษามหาลัยก็ประมาณนั้นแหละนะครับมีทั้งสอบมีเรียนนะหลายๆอย่างนะฮะก็ ขอโทษด้วยที่หายไปเนาะตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงที่หลังจากผมสอบเสร็จเนี่ยมันก็มีอาการไอเยอะมากนะครับ ก็อัดคลิปไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ก็ดีขึ้นเกือบจะหาย 100%แล้วนะครับ ก็มาอัดคลิปได้เนาะ มาเริ่มกันที่เนื้อเรื่องย่อนะครับ ตัวเรานะถูกเรียกว่า Architect นะครับ ถูกส่งลงมายังโลกนะครับ ที่เต็มไปด้วยปัญญาประดิษฐ์มากมายนะครับ และก็เป็นโลกที่ใกล้จะล่มสลายแล้วด้วยนะฮะ ซึ่งสิ่งที่เราถูกส่งลงมาเรามีหน้าที่นะครับ ที่จะต้องรวบรวม Starseed แล้วก็ทำโปรเจกต์ต่างๆ ให้สำเร็จก่อนที่โลกจะล่มสลายนะครับ ซึ่งผู้ที่มาทำให้โลกสลายเนี่ยเป็นฝั่ง Android นะครับปัญญาประดิษฐ์ฝั่งหนึ่งนะครับนั่นก็คือ Redshift นะครับ ซึ่งก็เป็นฝั่งร้ายแหละนะครับ จริงๆ ฝั่งเราเนี่ยก็จะมีฝั่งที่ดีอยู่ทั้งหมด 7 ฝั่งเลยด้วยกันนะครับ จริงๆมันก็มี8เนาะแต่มันเป็นร้าย1นะครับ แล้วก็ D7 นะฮะร้าย1 D7 นะครับเราก็ต้องร่วมมือกับ ฝั่งดีทั้ง 7 ฝั่งเนี่ยเพื่อต่อต้านให้ Redshift นะครับทำการทำลายล้างโลกไม่สำเร็จนะครับเพราะว่าอย่างนั้นเนี่ยตัวเราเองก็จะไม่รอดด้วยเหมือนกันนะครับ เราก็เลยมีหน้าที่ถูกส่งลงมาเพื่อพัฒนาโปรเจกต์ต่างๆ ให้มันสำเร็จนะครับ แล้วก็นั่นแหละฮะต่อต้านฝั่ง Redshift แล้วก็เอาชนะฝั่ง Redshift ให้ได้นะครับเนื้อเรื่องก็ย่อก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากอ่านเนื้อเรื่องเนี่ยก็ไปดูในเกมตอนเซิร์ฟเปิดเอาแล้วกันนะครับผมไม่ spoil อะไรเยอะแล้วนะ <laughs> โอเคผมมาที่คอนเทนต์หลักของวันนี้กันแล้วกันนะครับ ก็ เราจะมาพูดถึงเหตุผลนะว่าทำไมทุกๆคนถึงควรลองเล่นเกม Starseed Asnia Trigger นะครับผม โอเคไปลุย มาเริ่มกันที่เหตุผลข้อที่1นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบนะสำหรับสายที่ ไม่ได้อยากจะเสพในเรื่องขนาดนั้นนะครับ แล้วก็แบบต้องการผ่าน stage เร็วๆเพื่อเอาเพชรไปส่งตัวละครอะไรเงี้ย เกมนี้นะมีระบบที่เรียกว่าระบบ skip นะครับผมสามารถ skip ในเรื่องได้ แถมการ skip เนี่ยยังสามารถที่จะมีสรุปให้เราอ่าน และทำให้เราได้รู้เนื้อเรื่องบางส่วนได้ด้วยนะครับ มันจะทำให้เราประหยัดเวลาไปได้เยอะเนาะแต่สำหรับผมเนี่ย <laughs> ผมอ่านหมดอยู่แล้ว <laughs> แต่ก็ที่บอกแหละนะครับว่าผมอ่านมาจากเซิร์ฟ US เนาะอันนี้ก็ ผมจะไม่ค่อยอ่านอะไรสักเท่าไหร่ไว้มันมาตอนเซิร์ฟไทยแล้วแล้วผมค่อยอ่านแบบทีเดียวเต็มๆนะครับเป็นผมก็ในนี้ก็ skip เหมือนกันแหละเพราะว่าอยากจะรู้ gameplay อะไรหลายๆอย่างก่อนเนาะนะครับแต่ก็นี่แหละนะครับเป็นข้อดีของเกมนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะเกมนี้เป็นภาษาไทยนะครับมีภาษาไทยให้เรานะครับผมก็ถือว่าทุกคนน่าจะชอบกันนะครับสำหรับใครที่อาจจะภาษาอังกฤษไม่แข็งอะไรเงี้ยนะครับหมายความมีภาษาไทยให้เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลนะครับผมเฮ้ยมาต่อกันที่เหตุผลข้อที่2นะครับ gameplay นะสนุกมากนะครับถ้าที่ผมลองมาเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่แจ่มแมวมากสำหรับ gameplay นะครับก็ auto ได้เหมือนกันนะครับauto ได้นะก็ให้มันเล่นเองทุกอย่างเลยก็ได้ก็แค่จัดทีมให้พลังมันเยอะๆแล้วก็ท่านไม่แพ้ทางตามที่มันเป็นในด่านอะไรเงี้ยเราก็จะสามารถผ่านด่านได้สบายๆนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดู gameplay สักหน่อยนึงแล้วกันนะ
ちょっと
นี่ฮะ gameplay นะมันก็จะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะเอาจริงๆผมก็รู้สึกว่าคอมผมมันก็ไม่ได้กากขนาดนั้นนะเว้ยแต่ว่านี่ตอนช่วง ulti อะไรเงี้ยมัน ลื่นนะแต่ระหว่าง gameplay ไม่ลื่นได้ไงวะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะนี่ดูดิ ulti แบบ frame rate เต็มที่นะครับเต็มพิกัดแต่ว่า เวลาอยู่ใน gameplay มันก็จะไม่ค่อยจะ smooth เท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ gameplay มันก็ถือว่าใช้ได้เนาะ โอเคจบแล้วนะครับผมคิดว่าในอนาคตเดี๋ยวเขาก็คงปรับพวก performance ต่างๆของเกมแหละนะครับแต่ว่าก็ ในเกมมันเพิ่งเปิดนะก็ นิดนึงนะครับมีจุดตินิดนึงแต่ก็โอเคอยู่นะครับ gameplay สนุกใช้ได้เนาะเหตุผลข้อที่3เลยนะครับผมบอกเลยนะว่าสายฟรีนะครับก็อยู่ได้แบบโคตร easy ผมเห็นคนเล่นแบบไปไกลยันด่านหลังๆอ่ะ6ด่าน6ด่าน5ด่าน6กันไปหมดแล้วอะแล้วแบบเขาก็ยังเล่นโดยใช้แค่แบบตัวละครเริ่มต้นก็ยังเล่นได้แบบผ่านสบายๆนะครับเพราะฉะนั้นก็แน่นอนสายฟรีอยู่ได้แถมเกมนี้มันแจกโคตรเยอะ คือดูดิเพชรแบบ 15,000 อันนี้ถึงแม้ว่าเลเวลมันอาจจะขึ้นยากหน่อยก็เถอะแต่เพชรมันแจกเยอะนะครับไม่พอนะ เช็คอินรายวันก็มีนะครับแจกของต่างๆมากมายนะมีเศษตัวละครด้วยนะครับโอ้โหแจก SSR แบบตึงๆอ่ะ แล้วก็ตอนเซิร์ฟไทยเปิดนะครับมันก็จะมี SSR Everyday นะครับเป็นกิจกรรมเนาะที่แจก SSR ทั้งหมดในเกมบ้าไปแล้ว <laughs> แจก SSR 33 ตัว โอ้โหคือแบบ แจกกันยับๆนะครับนี่เกมเพิ่งเปิดนะนี่แต่แจกเยอะมากนะครับเราก็จะสามารถได้ตัวละครพวกนี้เอามาเล่นในทีมได้แบบโอ้โหครบทุกตัว แล้วก็จะมีกิจกรรมนี่ครับ login 7 วันก็จะแจกอีกนะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถเลือกได้เลย และมันก็จะครบทุกสายด้วยนะครับ ดูดินี่ครับมีให้เล่นแบบครบทุกสายเลยนะครับโจมตี Defender อะไรอย่างเงี้ยนะ สาย Killer ก็มีนะครับ แล้วก็มี plugin <laughs> ซึ่ง plugin นี่มันเป็นของที่ดีมากนะครับ เดี๋ยวเกมเปิดเป็นยังไงค่อยว่ากันนะครับ แต่ว่า plugin นี่แจ่มแมวนะครับ แล้วก็ส่วนของตัวนี้ก็จะมี Daily Gacha Event ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นของขวัญของเบเลเวต้าเนาะ อันนี้ก็ควรจะมารับทุกวันนะครับ เพราะว่ามันก็จะได้ของต่างๆ มากมายนะ ของอัพตัวละครตั๋วนู่นนี่นั่นนะครับ แจกเยอะจริงนะครับ โอ้โห แล้วก็มีส่วนของ pass เนาะ ซึ่ง pass หน้าใหม่ก็แจกพวกที่ไว้อัพตัวละครแหละนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ก็ช่วงต้นเกมนี้ไม่ต้องมีปัญหาเลยนะครับ มันก็เล่นสบายอยู่แล้วช่วงต้นเกมนะฮะ เหตุผลข้อที่ 4 เลยนะครับ ผมบอกเลยนะว่าเกมนี้นั้นนะครับ เป็นมิตรต่อผู้เล่นแบบสุดๆนะครับ ตรงที่ว่าการันตีนะครับ รับตัว SSR Proxy SSR เนี่ย 30 roll เราได้ SSR 1 ตัวแน่นอนนะครับ โอ้โห 30 roll เอง เกมอื่นที่เท่าไหร่วะ เกมอื่นแบบโคตรเยอะนะครับกว่าจะได้ SSR เนาะแต่แบบเกมนี้ 30 roll ก็พอนะครับ ผมมีอยู่ 35 ใบด้วยนะครับ ก็จะได้อ่ะมาสุ่มให้คุณผู้ชมดูสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็มาลุ้นกันนะว่าผมจะได้ SR ตัวไหนนะครับ ไปกันเลย แล้วเราก็จะได้เห็นแอนิเมชันนะครับ ในการกดกาชาด้วยนะ นี่ครับ เราก็จะถือเป็น โอ้ อันนี้น่าจะเกลือปะมันเหมือนไม่มีแสงอะไรสักอย่างนะครับ อ่ะ อันนี้อาจจะเกลือนะครับ skip เลยแล้วกัน อย่างที่พูด <laughs> โอเค อย่าได้คิดนะครับ ไปกันต่ออีก10 roll ครับผม มันจะมีแอนิเมชันแบบ อะไรแบบ โอเค <laughs> อันนี้น่าจะโอเคผมรู้แล้ว เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห แสดงว่าเมื่อกี้น่าจะไม่เกลือใช่ไหม นี่ครับได้ SSR 20 roll ออกแล้ว บ้า ไม่อยากจะเชื่อ 20 roll ก็ออก SSR แล้วอ่ะ ดวงโห มันจะเรียกว่าดวงดีดีหรือ rate กาชามันดีวะ โอ้ โอเคครับ ได้ SSR ตัวนี้มานะครับ ตัวอะไรวะ
バレたもいい。
เลล่านะ น่าจะอ่านว่าเลล่านะครับ
のめ。
โอเคว่ะ นี่ SSR ออกแล้ว <laughs> ออกเร็วมากนะครับ อ่ะ ไปอีก10 roll ครับผม เมื่อกี้ผมเห็นแล้วนะ มันจะต้องมีแสงแล้ว อุ้ย อ๋อ มันมีแสงนี้ด้วย ใช่ไหม มันมีแสงกับแสงสีทองอ่ะ แล้วกดไป อ๋อ แล้วก็จะมี โอ้โห แสงรุ้งแบบนี้นะครับ นี่ไง SSR อีกแล้ว <laughs> ออกง่ายอยู่นะเด็กธาตุน้ำนะครับ จะเรียกว่าธาตุน้ำดีไหมแต่มันสีฟ้า เรียกว่าธาตุน้ำแล้วกันนะ โอ้ ใช้ได้นะ rate กาชาเกมนี้มันดีจังวะ
私の頭の中で騒がないで。
อ๋อ โอ้ ว้าว
アルセーヌはアイナスなの。特技はテレパシーマト。
อีลาสนะครับ โอเค นะ rate SSR ออกง่ายจริงวะ ของแท้ และนี่ก็เป็นเหตุผลสุดท้ายนะครับ โอ้โห ผมบอกเลยนะฮะ ดูดิครับL2D ของเกมนี้นะครับ สุดยอดมากนะครับเกม <laughs> เดี๋ยว นี่ให้คุณผู้ชมไปโซเองแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากเห็นนะ ผมจะใช้อันนี้นะ ก็นี่นะครับ <laughs> ตัวละครเกมนี้มันสวยมากนะครับ ทุกตัวเลยนะครับจริงๆนะ สวยมากทุกตัวนะครับ แล้วก็L2D มันค่อนข้างแจ่มแมวนะครับ <laughs> สำหรับคุณผู้ชมที่อยากเห็นแบบเต็มๆนะครับ กดปิดตรงนี้ได้นะครับ กดปิดไปแล้วโอ้โห เป็นไง ตั้งวอลเปเปอร์แบบหน้าล็อบบี้แบบสวยๆอะน้อง <laughs> ของดีจริงเกมนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้กันขอให้ตามรับชมนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกม Starseed Asnia Trigger นะครับ ก็ลิงก์ลงทะเบียนล่วงหน้าอยู่ที่ใต้คลิปแล้วสำหรับใครที่ต้องการ ก็กดลงทะเบียนล่วงหน้ากันมาได้นะครับ ก็จะมาเล่นกับผมด้วยก็ได้นะครับผมเกมนี้ก็จะ ผมบอกเลยนะครับ ยังไงก็อย่างที่บอกนะแต่ต้นคลิปนะครับเสด็จพ่อ com2us เข้ามาเป็นคนเปิดยังไงก็เปิดยาวๆแน่นอนนะผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับผมเราเรียกได้ว่าเรียนเชิญ Architect ทุกคนนะครับ มาร่วมเล่นกับพวกเรานะครับ จริงๆมันก็จะมีกิจกรรมวันเซิร์ฟเปิดอีกเนาะที่แบบว่าก็จะเอาสตรีมเมอร์อินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนมา ประชันกัน 30 คนนะครับอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็มีทีมของใครนะพี่แป้งเนาะพี่แป้ง3ของซาวนะครับ แล้วก็ปริมคุงเนาะแล้วก็มีกิจไงนะครับผมน่าจะอยู่ทีมพี่กิจแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมก็จะไปร่วมกิจกรรมกับเขาด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะให้ทำอะไรบ้างแต่ว่าผมก็จะพยายามให้เต็มที่นะครับ เพื่อทำให้ทีมของกิจไงชนะนะครับ <laughs> โอเคผมเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะสำหรับเกม Starseed Asnia Trigger นะครับ อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไซโยนาระแล้วเจอกันครับผม